หนูหิว อะไรเนี่ยหลานย่ากำลังหิว ย่ากำลังวิ่งไปแล้วจ้ะหลานละ เป็นเกมที่มันสุดๆเลยโอ้น้องสาวกำลังร้องไห้ เราต้องรีบไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น และคัพเค้กชิ้นสุดท้าย เด็กน้อยกำลังร้องไห้ เราต้องรีบไปช่วยแล้ว หนูน้อยเอมม่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ หนูหิวมากๆเลยทำอะไรอร่อยให้กินหน่อยนะคะ หนูตัดสินใจแล้วหนูอยากกินเค้กวันเกิด ทุกคนพร้อมแล้วสำหรับทำเค้กที่ดีที่สุดในโลก แซคพร้อมกินทุกอย่าง
Oh.
เราต้องทำเค้กนะไม่ใช่กินขนมนะ ย่าตัดสินใจแล้วย่าจะทำเค้กช็อกโกแลตที่ดีที่สุดให้กับเอมม่าหลานสาวของย่า ย่าคิดว่าคิดแค่นี้แหละเหมาะที่สุดเลย เอมม่าเอาแต่ของมันตลอดตกแต่งด้วยลูกบอลช็อกโกแลตแล้วก็ผูกริบบิ้นด้วยเรียบร้อยเชฟคิดว่ายังไงบ้าง ฮะธรรมดามากตอนนี้ฉันทำเค้กที่ดีที่สุดในโลก การทาครีมนี่มันสนุกจริงๆเลยจากนั้นเอาชั้นเค้กมาวางสลับกัน เยี่ยมมาก ตอนนี้เราต้องหั่นเค้กออกเป็นสองซีก และก็พับเข้าหากัน ตอนนี้ตกแต่งด้วยสายรุ้งและแม่น่ารักและเต้าแบ๊วๆด้วยพร้อมแล้ว ทุกคนอย่าขยับนะกำลังทำหอคอยมัชเมลโล่โอ้ยล้มซะแล้วไม่เป็นไรเริ่มใหม่ก็ได้เยลลี่ริบบิ้นเนี่ยอร่อยจังเลย วางมันบนเค้กมัชเมลโล่ของฉันเลย แล้วก็เพิ่มเยลลี่สุดโปรดของน้องสาวลงไปด้วย และส่วนสุดท้ายเยลลี่รูปหัวใจ น้องสาวจะได้รู้ว่าพี่รักน้องแค่ไหน พร้อมแล้ว เป็นเค้กที่น่าสนใจจังเลยอันนี้ก็น่ากิน อร่อยจังเลย หนูชอบมันแล้วก็มีเมฆด้วย เป็นครั้งแรกที่หนูได้ชิมเมฆ และมันอร่อยมากๆกดไลค์ล้านไลค์ และนี่มันเค้กช็อกโกแลตใช่ไหมะอยากลองแล้ว หนูชอบช็อกโกแลต แถมมีเค้กของโปรดด้วยเยี่ยมไปเลยและอันนี้คืออะไรมันคือเยลลี่สุดโปรดของหนู อร่อยจังเลย แถมยังมีมัชเมลโล่อีกด้วยมันดีมากๆอร่อยจัง และผู้ชนะที่หนูจะเลือกก็คือ ของเชฟ เชฟยินดีด้วยงั้นเราไปต่อกันเลย และครั้งนี้หนูอยากกินมันฝรั่งทอดทุกคนทำได้ไหม ทุกคนพร้อมแล้วงั้นมาทำอาหารกันเลย คุณย่าแสดงวิธีปอกมันฝรั่งให้ได้ไหมครับ ได้อยู่แล้วหลานย่าก่อนอื่นต้องใช้ที่ปอกมาปอกมันฝรั่งง่ายมากเธอต้องหั่นอย่างระมัดระวังเป็นวงกลมด้วย จากนั้นก็ใส่น้ำมันร้อนๆแล้วก็ทอดให้กรอบ โอ้อย่างนี้นี่เองง่ายกว่าที่ซะอีกแค่ปอกมันฝรั่งเองจะปอกแล้วนะ ตอนนี้เราจะหั่น ไม่ต้องการมีดแล้วแต่น้ำมันจะมีประโยชน์เทลงในกระทะ เยี่ยมมากโยนมันฝรั่งลงไป โอ้ไม่นะน้ำมันกำลังโจมตีฉันฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกน้ำมันสุดร้ายกาจคุณย่าเป็นอะไรไปฮะปกติดีไหมเดี๋ยวก่อนอย่าเป็นลมตอนนี้ฉันแสดง master class ให้ดูในการทอดมันฝรั่งฉันไม่ต้องการมันฝรั่งหรอกต้องใช้แผ่นแป้งตอร์ติยาแต่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ มันไม่ใช่มันฝรั่งที่ธรรมดาแต่มันคือนาโชแบบนี้ดูน่ากินกว่าเยอะเลยใช่ไหมะ พอเราทอดแล้ว ก็มาทำโกคาโมเล่กันเลย ใช้อะโวคาโดสุกๆแล้วก็นุ่มบดด้วยส้อมแล้วก็ทาบนนาโชกรอบ ใส่มะเขือเทศด้วยนะ อร่อยมากดูสิ เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายใบโหระพาโอ้คุณย่าเป็นอะไรไหม อย่าเป็นหวัดนะ ฉันถึงไหนแล้วใช่แล้วใบไทม์แล้วก็มะนาวด้วย พร้อมแล้ว น่ากินอะไรเนี่ยมันฝรั่งของฉันกำลังลุกเป็นไฟอะน่ากลัวจังเลยมองไม่เห็นเพราะควันดำๆโอ้ไม่นะมันฝรั่งของฉันมันพังแล้วดูเหมือนถ่านเลย เอาล่ะยังก็ต้องเสิร์ฟสิ่งที่เรามีบางทีมันอาจจะผ่านไปได้เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน ทุกอย่างมันกินหอมมากแต่ไม่ใช่จานนี้อะไรกันเนี่ยสีดำเหรอโอ้ยไม่กินหรอก ไม่อยากลองเลยต้องอันนี้สิคืออะไร โอ้โหมันฝรั่งทอดเต็มชามเลยมีเยอะมากๆแล้วก็อร่อยอีกด้วยใช่แล้ว หยุดกินไม่ได้เลยอะ โอ้โหแล้วนี่คืออะไร เชฟทำผลงานฉันออกมาอีกแล้ว แต่ว่ามีผักมากเกินไป ไม่อร่อยเลยคุณย่าเป็นผู้ชนะ หนูอยากกินโกโก้ ทุกคนทำได้ใช่ไหมะมันง่ายมากเลยนะ พี่ทำได้อยู่แล้ว โอ้โกโก้มันง่ายมากเราต้องเทนมเล็กน้อยลงในหม้อใส่ผงโกโก้ ต้มให้เดือดจากนั้นก็ใส่แก้วสวยๆอย่างแก้วใบนี้ เอาล่ะใส่ลงไป อีกนิดหน่อย รสชาติสมบูรณ์แบบเชฟอยากลองไหม ตามใจ ฉันทำได้อร่อยมากกว่าเยอะเลยไม่ทำโกโก้ธรรมดาด้วยแต่คือลูกโบโกโก้เข้มข้น โดยการทำก็คือละลายช็อกโกแลตใส่แม่พิมพ์ทรงกลมมัชเมลโล่และโกโก้ลงไปข้างใน จากนั้นผสมให้เข้ากัน เยี่ยมมาก เทนมลงไปในแก้ว ส่วนฉันทำโกโก้ที่อร่อยที่สุดในโลกเลย ฉันแค่ต้องเปิดขวดนม โอ้ยไม่นะนมหกหมดเลยอย่างเซ็งอะเช็ดให้แห้งแล้วมาทำงานต่อถึงไหนแล้วนะ จริงด้วยโกโก้ เทนมลงในหม้อเพิ่มสีน้ำเงินเยี่ยมเลย ดูสินมเปลี่ยนเป็นสีฟ้าและตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจที่สุดเราจุ่มแก้วในน้ำเชื่อมและสปริงเกิลหลากสี โดยวิธีนี้มันยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นอีกเทบลูโกโก้ลงในแก้วและบีบวิปครีมสีเหลืองลงไป ตกแต่งด้วยมัชเมลโล่พร้อมแล้ว ในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วหนูน้อยมาชิมกันเลย หนูอยากลองอันนี้ สวยจังเลยอ่ะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วย เจ๋ง ขอบคุณค่ะพี่ชาย
Oh.
แล้วนี่คืออะไรอ๋อมาจากคุณย่าที่รัก อ๋อก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ อ๋อแล้วแก้วสุดท้าย
Oh.
ดูเหมือนว่าเราต้องใส่ช็อกโกแลตบอลลงไปในนมร้อน แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห มันละลายหมดเลย เราต้องลองแล้ว อร่อยมาก
Oh.
แต่จะเลือกแก้วไหนดี1 2 3อันไหนดีนะโกโก้ของพี่ชายชนะ อะไรนะท่านชนะกันเหรอ ครั้งนี้ทำพาสต้าให้หนูหน่อยนะคะ เชฟพร้อมแล้ว ย่าก็พร้อมเหมือนกัน พี่ชายด้วย เอาล่ะเป็นครั้งแรกที่ฉันทำพาสต้าแต่ว่าต้องทำยังไงล่ะ โอ้เราไม่ควรทำอย่างนั้นใช่ไหมฮะคุณย่าเข้าใจแล้ว ตอนนี้ก็ถูกใช่ไหมและอย่าลืมใช้ช้อนคนด้วยนะนี่สปาเกตตี้ของย่าสุกแล้ว ถ้าเธออยากเรียนทำอาหารจริงๆก็ทำตามฉัน เราไม่ใช้สปาเกตตี้สำเร็จรูปต้องทำแป้งสปาเกตตี้เองนะใช้แป้งไข่แล้วก็นวด ต่อไปเราจะย้อมสีเป็นสีดำให้ไม่เหมือนใครไงล่ะ โอ้ยนวดแป้งนี่มันเหนื่อยจริงๆ และตอนนี้เราต้องตัดเป็นเส้นพาสต้ายาวๆ เยี่ยมมาก จากนั้นก็ไปต้มในน้ำเดือดได้เลย ใช่แล้วต่อไปเราปรุงปลาหมึกยักษ์ ต้องเพิ่มพาสต้าแบบไหนจะไม่มีอาหารทะเลกัน จากนั้นสามารถวางปลาหมึกยักษ์บนพาสต้าได้เลยเยี่ยมมาก คุณย่ากำลังทำอะไรอยู่คะ มีอะไรงั้นเหรอย่าทำพาสต้ากับซอสมะเขือเทศยังไง มันอร่อยมาก คุณย่าใจเย็นก่อนฮะแค่เส้นของผมมันติดก้นหม้อนะ ช่างเถอะลืมเรื่องสปาเกตตี้ดีกว่า เรามาทำพาสต้าที่อร่อยกว่าทุกคนด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เทน้ำเดือดและบะหมี่ของฉันก็พร้อม เอาล่ะลองได้แล้ว โอ้เจ๋งไปเลย โอ้นี่อะไรกันเนี่ยปลาหมึกยักษ์เหรอ น่ากลัวจัง และไม่อร่อยด้วยน่าขยะแขยง และจานนี้น่ากินกว่าเยอะเลย โอ้มาลองกัน โอ้ใช่แล้วอร่อยมาก ส่วนอันนี้น่าสนใจจังเลย อร่อย แต่เผ็ดมากเลย ปากของหนูกำลังลุกเป็นไฟ หนูขอเลือกพาสต้าจากพี่ชาย มาอร่อยที่สุด